โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TZ BIKER นะผม วันนี้เราจะมารีวิวรถYamaha R15 ตัวนี้เป็นปี 2016 นะครับผม เป็นรถของน้องเมฆสุดหล่อนะครับหล่อสุดในกลุ่มนะครับรายละเอียดคร่าวๆก็เดี๋ยวให้น้องมาอธิบายรายละเอียดนะครับ
Okay.
นี่ครับน้องเมฆสวัสดีครับ รถคันนี้แต่งอะไรบ้างครับน้องเมฆ
แต่งนิดเดียวครับผมรถใช้งานครับ
เน้นใช้งานเนาะ มาเลยไล่มาเลยครับ มีตัวไหนบ้าง
เอาเลยข้างหน้าพี่
ใช่ข้างหน้าเลยก็ได้ ปั๊มล่างนะ
ปั๊ม
ปั๊มล่างนี่ของ อะดรีลิน ตัวนี้เป็น4 pot ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคอะดรีลิน4 pot นะครับ พร้อมขาจับเนาะ ขาจับนี
น็อตท่องนะครับ เซต
น็อตทองด้วย <laughs> โอ้น็อตทองร้านไหนครับ ถามเลย สุดยอดมากน็อตทอง นี่ คันเดียวในโลกนะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
โอเค ขาจับด้วยใช่ไหมเป็นงานCNC เนาะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ ตัวไหนครับ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็นงานสร้างในกลุ่มครับ
งานสร้างเพียวคาร์บอนไหมครับ
ไม่ครับเป็น สติกเกอร์ครับ
อ๋อ ก็คือแบบว่า เป็นงานหล่อเนอะแล้วก็เอามาหุ้มอีกที มันใช้งานได้จริงไหมครับเนี่ย
น่าจะได้นะพี่เพราะว่ามันมีรูตรงข้างหลัง
อ๋อ เออ เท่ว่ะ
ก็รับลมมาตรงนี้
เนาะ
ระบายความร้อนจาก
เออแล้วมีรูตรงนี้ด้วย
ใช่
เนาะ อันนี้ปลดเร็วไหมครับเนี่ย
ปลดครับปลดเร็วครับ
ปลดเร็วของสวิตเนาะ โอเคเลย ใช้งานได้จริงไหมเนี่ย
จริงครับผม
จริงนะ
เป็นชิวครับ
ชิว
เอ็ดผัด
ทรง S1000 นะ เอ้ยครอบหน้านี่มันทรงไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นของงานที่ในกลุ่มครับ
เออ มันทรงแปลกๆอยู่เนาะ มันจะคล้ายๆแบบ R3 ป่ะ ใช่ไหม หรือว่ามันทรงไง ทรงไหน
ไม่รู้เหมือนครับว่าเป็นงาน
เออ แปลกดี แต่สวยนะ อันนี้ก็หุ้มคาร์บอนเนาะ เอ้ย สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ครับตัดเองครับ
อ๋อ นี่ แล้วตัวนี้อ่ะ
อันนี้เป็นรอยน้ำครับ
เป็นฟิล์มลอยน้ำ
ใช่
เฮ้ย แม่งโคตรเหมือนอะ ดูดิ อย่างเหมือนเลย น็อตทองอีกแล้ว
ใช่น็อตทอง คันนี้เน้นน็อตทองครับ
โอ้ นี่น็อตทองข้างคัน
ใช่ครับ
ทองอยู่ตรงกลางด้วยนะ สุดยอด
เป็นงาน handmade
อ๋อ งาน handmade ด้วย จอดตากฝนใช่ไหมถึงจะเป็นสุดยอด โอเค เห็นปั๊มบนใช่ไหม
ปั๊มบนครับผม
สีกลมกลืนมากเลย ปั๊มบนนี่ของอะไรอ่ะ
Racing Boy
Racing Boy
เบอร์15ครับ
เบอร์15เหรอ
ครับ
Racing Boy
พร้อมกระปุก
ไอยี่ห้ออะไรนะตัวนี้ S1 ปะ
น่าจะใช่ครับ
S1 เบอร์15
จำไม่ได้แล้วครับอยู่
นะ Racing Boy นะครับผม
นาน
ปั๊มบนประกับ
กับเดิมครับ
กับเร่งเดิมนะโอ้พี่นึกว่าของโดมิโน่นะโคตรเท่ก็คือหันขึ้นมาใช่ปะ
ใช่ครับเพราะว่าเราแปลงบูทครับ
อ๋อ
จับใต้แผงคอ
บูทใต้แผงคอเนาะก็คือเสริมบูทขึ้นมานะ
ใช่ครับ
โอเค
คนถามมาเยอะครับว่ามันทำยังไงครับ
เท่ป่ะ แล้วมันใส่เพื่ออะไรอ่ะ
มันลองขึ้นครับ ลองแบบให้มันสูงขึ้นจะได้
อ๋อแล้วเพื่อที่จะเราจับใต้แผงคอนะ
ใช่ครับยัดแทนได้ครับ
อ๋อ โอเคสวยครับสวย มองเผินๆนี่แบบเหมือนตัวพันน่ะโอเคตรงไหนครับมีกาดแฮนด์
กาดแฮนด์ครับ
กาดแฮนด์ของอะไรครับเนี่ย
ทั่วไปครับ
ของทั่วไปเนาะของตลาดเนาะ
ครับ
โอเค
แล้วก็
ก็ตรงไหนอีกครับ
ปลอกแฮนด์ครับโดมิโนแท้
ปลอกแฮนด์ ของโดมิโน่แท้เนาะสวยสวยสวยทั้งสองข้างโดมิโน่แท้นะครับ
แค่นี้
สวยมากครับคันนี้ น้ำเงินเทานะปี 2016 ท่
ท่ออาคาครับ
อคาร์โบวิก ตัวนี้18นิ้วป่ะ
8ครับ
18นิ้วคาร์บอนแท้เนาะปลายคาร์บอนแท้นะแต่ว่าไม่ใช่ท่อแท้เนาะเป็น
ใช่มันเป็นงานไทย
ท่องานไทยเนาะแต่ว่าเป็นปลายแบบคาร์บอนแท้นะ18นิ้วนะครับเสียงนุ่มๆใช่ป่ะตัวนี้ มาเลยเห็นเลยเนี่ยชุดเบรกหลังของสวิตใช่ป่ะเขาเรียกปั๊มอะไรปั๊มด้วงหรือปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มด้วงนะอย่างสวยเลยปลดเร็วด้วย ใส่ข้างหน้าหลัง
หน้าหลังแล้วก็
โอ้สุดมาก
แปลงจากจับบนมาจับล่าง
อ๋อปกติมันจับบนใช่ใช่มันจับบนเนาะของ R15
ใช่ครับอันนี้งาน CNC ครับ
อ๋อก็ปั๊มเบรกพร้อมขาจับ CNC ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปลดเร็วนะครับฝั่งนี้
แล้วก็จานแต่งหน้าหลัง
จานแต่งมันดูไม่ออกเลยนะ
ใช่ครับมันเป็นสี
จานแต่งของยี่ห้อเลยครับ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อหน้าหลังนะครับดูข้างหน้าด้วย
สีเทาครับก็เลย
ถ้าแบบเราไม่ตั้งใจดูนี่เหมือนแบบของเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็สวยนะครับ
ไม่บอกครับมือคัดบ่อยครับ
มือคัน Racing Boy นะครับใช้ดีไหมตัวนี้
ดีครับผมมันก็ดีนะครับผมว่า
ปรับระดับได้ไหมครับเนี่ย
ไม่น่าได้ครับ
อ๋อก็คือมีแต่ตัวกันล้มเนาะ
ครับผมมาชอบถังครับ
ครอบถัง
งานสร้างครับ
งานสร้าง
ทรงR6
ไฟเบอร์ทรง R6 เนาะดูแบบบึกบึนเลยอ่ะใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็เบาะครับ
เป็นเบาะนะครับ
เบาะแต่ง
เบาะแต่งนี่มีสำนักไม่มีค่ายไหม
มันเป็นงานหุ้มครับพี่แล้วก็ นี่ครับสติ๊กเกอร์
เอสติกเกอร์ฝาถังนะ
ของศูนย์ครับผมใช้ดีมากครับ
ของศูนย์ยามาฮ่าไม่มีลอกใช่ไหม
ครับไม่มีลอกครับหลุดไปแล้วครับ
ดูเลย <laughs> ไม่มีลอกก็ดื่มไปแล้วโอ้สุดยอดมากโอเคนี่ไงมันเป็นผิวแบบเนี้ยมันแบบว่ามันไม่ค่อยติด
ใช่ครับ อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นเรียบๆเหมือนพวกฝาถังอ่ะมันจะติดดีมากเลยแบบเนี้ย
ใช่พี่แต่ไม่ซิดไม่เลยนะพี่
โอเค ฮะ
แต่มันไม่ซิดเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมปกติมันจะเหลืองเนาะ
มันเป็น ครับ
โอเคคือว่า
ดีอยู่ครับดี
ใช้ดีแต่ตรงผิวเรียบ <laughs> โอเค
ครับ ก็ ออกป้ายทะเบียนครับผม
ท้ายสั้น
สั้น
พับได้ไหมหรือว่าต้องขันน็อต
ขันน็อตครับผมรุ่นนี้
ระบบแมนนวลเนาะ <laughs> ก็คือเห็นด่านนี้ต้องจอดก่อน300 เมตรแล้วก็ มาขันน็อตเอา
ไม่น่าทันพี่
ไม่น่าทันเนาะโดนจับแม่งเลย
ไม่น่าทัน
โอเค ไฟท้ายใช่ป่ะ เดี๋ยวเปิดดู
ไปแล้วในตัวครับไปท้าย
โอเคไฟเลี้ยวในตัวด้วย แดงน้ำเงิน โอเคมีไฟพาหมากไหม
ไม่มีครับ
โอเคสวยสวยสวย ไฟท้าย R15 โอเคครับ
ก็สปูนครับ
Spoon ยก stand นะนี่ สาย biker นี่ต้องมีเลยนะ Spoon อ่ะ โอเค
น่าจะหมดแล้วครับพี่
คร่าวๆนะประมาณนี้เนาะอะไรแต่งก็แต่งเรื่อยๆใช่ปะ โอเคค่อยๆแต่งไป มีแผนจะอัพอะไรอีกไหมเนี่ย มีโปรเจกต์ไหม
น่าจะ เรื่อยๆครับพี่
เรื่อยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรถน้องเมฆนะ R15 ปี 2016 นะครับ อยากฟังเสียงท่อ แต่ว่าเราไม่ต้องเบิ้ลแรงนะเพราะว่าเราอยู่ในที่สาธารณะนะ เอาพอดีฟัง
ตรงนี้เป็นประตูโขงไอ้ เข้าไปเทศบาล
สตาร์ทเลยครับ
เราเห็นไอ้พวก นี่ไหม
Akrapovic ปลาย 18 นิ้วนะครับ มี cat ป่ะ
ไม่มีครับ
ก็คือเอ้ยมีคอท่อด้วยนี่ คอท่อนี่ทางเส้นป่ะ อ๋อลืมรีวิว ไม่เป็นไรเนี่ยเอาลองเบิ้ลเบาๆหน่อยครับ โอเคครับ เราอยู่ในสถานที่ไม่เหมาะกับการเบิ้ลเสียงแรงนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม นุ่มๆทุ้มๆเนาะ ถ้าเราใส่แคทเข้าไปอีกก็จะนุ่มกว่านี้นะ รวมๆแล้วสวยนะ รถแบบโคตรเท่อะถ้าดูแบบเผินๆนะเหมือนแบบ R6 อะ R6 ดีๆนี่แหละ <laughs> เออ สวยมาก สีเดิมโรงงาน นะครับ เครื่องยังไม่ได้ทำเนาะ เดิมๆเลยเนาะ โอเค อะไรนะจะถอดปวดเร็วนะ มาเลย เดี๋ยวให้ช่างแฟงถอดนะ มันถอดยากมาก นี่ เดี๋ยวถอดโชว์เลย
ลื่นเลย
สวิตช์นี่งานไทยนะ มาลองดูว่างานไทยจะ ยังไง นี่ ไม่รั่วนะครับ ดู อย่างแจม เหมือนรถแข่งอ่ะ ปิดเลย โคตรเท่ แบบนี้ถ้าเราไม่อยากถอดล้อแบบอยาก service ผ้าเบรกเนี้ยเราก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนเลยเนาะ
ครับผม
ง่ายมาก สายบิดยากก็ดิ แหม่น็อตทองนี่ก็สวยเหลือเกิน สุดยอด โอ้โห
เราบูลลี่อ่ะเรา
นี่ ปกล่างใช่ป่ะ
ล่างสนามครับ
ปกสนามเท่เลยทรงนี้ เข้ากับรถมากเลยนะก็มีคอท่อป่ะ
ไก่ ฟูคอฟู
ฟูละ 2 นิ้วเหรอ
2 นิ้วคอบอม
มันรีดไหมมันรีดจากคอท่อมาไหม
รีดมาครับคอเป็น32ไล่มาครับไล่มา
ไล่มาเป็น2 นิ้วเนาะเป็นคอบอมด้วยนะมันมองไม่เห็นอยู่ข้างใน ตรงนู้นนะครับ ปลดแบงข้างหลังอ่ะ
หมดเลย
ปลดเลยอ่ะ ลองดูสิ แบรนด์ไทยอ่ะ นี่นะครับผม มัว นี่ไม่มีรั่วนะครับ
ตามจริงมันปลดง่ายนะแต่ว่ามันมือมันลื่น
ได้ไหม
เลยต้องใช้ผ้าช่วย คือ
โอเค
ทีนี้จะดูทดสอบเบรก
หมุนล้อดิ หมุนล้อแล้วก็เหยียบเบรก โอเคอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
นะ
แก้ว ผ่าน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TZ BIKER ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ